JACKINK studio movie สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JACKINK Studio Movie วันนี้ผมผมจะมารีวิวหนังเรื่องนี้กันนะครับผม วันนี้ผมผมจะมารีวิวหนังเรื่อง The Nun ทู ครับผม นี่เป็นภาคที่สองของภาพยนตร์ในจักรวาล The Conjuring ที่เรารู้จักกันก็คือ The Nun นั่นเองครับ โดย The Nun เนี่ยเป็น The Nun สองเนี่ยเป็นภาคต่อจาก The Nun ในปี สองพันสิบแปด หรือที่เราเรียกว่าผีแม่ชีนั่นเองนะที่เรียกว่าเป็นกระแสฮิตมากๆเลยเนาะก็เรียกได้ว่าในครั้งนี้ที่กลับมาเนี่ย ได้รับความสนใจผมสำหรับ The Nun ทู นะผมก็โดยผู้กำกับนะครับผมก็ได้ผู้กำกับนะผมจาก The Conjuring ทรี มากำกับนะผมนั่นก็คือทางด้านของ Michael Chaves นั่นเองครับผมเคยกำกับเอ่อทางด้านของ The Conjuring ทรี มาผมโอ้เรียกได้ว่ากลับมาครับผมสำหรับ Michael Chaves ที่เรียกได้ว่าผ่านงานกำกับกับทางของเจมส์วานมาโดยเฉพาะนะครับผมก็เรียกได้ว่า ดีเลยสำหรับไมเคิลชาเวฟครับผมก็เรียกได้ว่า นี่น่าจะเป็นการจุดไฟขึ้นมาอีกครั้งสำหรับหนังของจากจากจักรวาล The Conjuring ผมที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการสานต่อไปในภาคภาคต่อไปครับผมโอ้ อ่าแล้วก็ ในที่ผมไปดูมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะก็เข้ารีวิวของผมก็ ผมคิดว่า The Nun ในภาคนี้ โอเคผมว่า The Nun ในภาคนี้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางผมว่าอาจจะยังไม่ดีเท่ากับภาคแรกนะเพราะว่าภาคแรกที่เท่าที่ผมดูจำได้เนี่ยเฮ้ยโคตรหลอนเลยตอนนั้นจำได้เลยว่า โอ้โหติดตาเลยสำหรับอ่า The Nun เนี่ยเพราะว่าถ้าดูไปแล้วเฮ้ยมันติดตาจริงนะคือว่าเฮ้ยเราจะไม่ผีแม่ชีตัวนี้เฮ้ยมันแบบว่าเราเคยเจอมานะในนี้ในนี้โอ้โหแม่งก็น่ากลัวแล้วใช่ไหมเออยิ่งไปดูในโรงโอ้โหยิ่งน่ากลัวไปใหญ่นะผมทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยมันคาดหวังว่าเฮ้ยมันน่าจะดีเท่าภาคแรกนะเพราะภาคแรกทำไว้ซะดีเลยใช่ไหมว่าโอ้โห นั่นแหละก็ทำให้ใครๆหลายคนอาจจะคาดหวังเยอะไปนิดนึงโดยเฉพาะตัวผมเนี่ยโอ้โหภาคแรกทำไม่ดีเลยแหละเออ แต่พอมาภาคสองมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับผม เนื่องจากว่าตัวหนังผมไม่แน่ใจนะว่าเออการเอ่อการเขียนบทนะคือเหมือนจะ soft ด้านความน่ากลัวลงมานะในในความคิดผมนะเหมือนจะ soft ความน่ากลัวมาแต่ไปใส่ทางแอคชั่นมากกว่า ความสยองขวัญก็รู้สึกว่าเริ่มจะเดาทางได้แหละเออว่าเฮ้ยมันจะตรงแชร์ตรงนี้นะมันจะโผล่ตรงนี้นะเออมันเริ่มจับทางได้แล้วผมว่าโอ้โหเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่แหละสำหรับในเรื่องนะผมว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของตัวผีอะรู้สึกว่ายังไม่ เนี่ยไอตอนที่เราเจอภาคแรกอุ้ยนั่นน่ากลัวจริงอะคือแบบว่ามันน่ากลัวเลยอะเออแต่พอมา แต่พอมาอยู่อยู่ภาคสองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่อะมันไม่ไม่รู้ว่าเรามันชินไปแล้วหรือเปล่านะทำให้เราว่ามันไม่น่ากลัวเออแต่ถามว่าน่ากลัวไหมเออก็น่ากลัวอยู่นะฉากตุ้งแชร์อะไรต่างๆก็โอเคพอใช้ได้อยู่นะครับผมก็เป็นหนัง The Conjuring นะครับอืม ส่วนใหญ่เนี่ยในภาคนี้จะเน้นไปที่เล่นเล่าเรื่องนะผมว่าจะสามารถกำจัดผีตัวนี้ได้ยังไงนะผมเน้นไปทางนั้นมากกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากเท่ากับภาคแรกที่เรียกว่าโอ้โหแม่งเฮ้ยเจอตัวนี้โอ้โหอันนี้เลยอะ ตกใจเลยและอะไรแบบนี้นะเออผมว่าเนื้อเรื่องภาคแรกอาจจะเบาไปนิดนึงแล้วกันเน้นแอคชั่นนะตอนที่ผมบอกครับผม แต่เท่านี้อ่าเรียกได้ว่ายังดีเหมือนเดิมก็คือด้านการถ่ายทำนะผมว่า The Conjuring เนี่ยเขามีมาตรฐานอยู่แล้วว่าการถ่ายทำฉากหลอนๆเนี่ยโอ้โหมันหลอนจริงคือถึงแม้เนี่ยเนื้อเรื่องอาตัวผีอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไอ้มุมมองที่เราดูแม่งอึดอัดมากเลยนะ แม่งจะโผล่ก็ไม่โผล่เนาะเออแต่เราก็รู้แล้วว่ามันโผล่อยู่แน่ๆเออ และอย่างเป็นเนื้อเรื่องผมว่า เข้ามาเล่าในแนวทางใหม่ๆคือเล่าเหมือนเล่าในสถานที่ที่แบบว่ามันไม่ได้จำกัดเหมือนตอนนั้นอะที่ว่ามันจะเล่าที่โบสถ์อย่างเดียวอะเออนะมันอึดอัดจริงนะรู้สึกว่าโอ้โหแม่งน่ากลัวจริงเพราะว่ามันมีตัวละครไม่มากไงแต่นี่คือมันมีตัวละครมากมันเลยคิดว่ามันก็เริ่มไม่น่ากลัวแล้วล่ะคือเหมือนเรากลัวตัวเราเองอะเอาง่ายๆถ้าน่ะยิ่งตัวละครเยอะเออผมว่าก็ว่าอย่างนั้นนะอืม แต่ที่ก็ยังชมเหมือนเดิมก็คือหน้าของ อ่านักแสดงที่เรียกได้ว่าโอ้โห ก็เรียกได้ว่ากลับมานะผมสำหรับตัวละครสองตัวที่สำคัญนะผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของซิสเตอร์ไอรีนนะผมที่รับบทโดย ไทซ่า ฟาฟามิก้านะผมที่เรียกได้ว่าโอ้โห ยังสวยเหมือนเดิมนะสำหรับคนนี้โอ้ชอบแต่ภาคแรกแล้วนะผมเล่นดีมากเลยสำหรับคนนี้นะผมแล้วก็อีกคนนึงก็คือทางด้านของ โจนาโบเกลผมที่รับบทเป็น เอ่อเฟนชี่นะครับผมก็เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยเออเนาะที่ช่วยมาแล้วก็รู้ว่าตอนนั้นตอนท้ายเนาะที่เราเราได้รู้ว่าเขาเนี่ย ถูกเอ่อสิงสิงร่างก็คือแบบว่าถูก ที่เป็นต้นตอของอันนี้แหละที่เป็นต้นตอของการที่ ผีแม่ชีเนี่ยยังอยู่หรือว่าที่เขาเรียกว่าวาคัสเนี่ยเออที่มันยังอยู่เนี่ย นั่นแหละคือมันสิงอยู่นี้แล้วทำให้แบบเหมือนคล้ายๆฝังตัวอยู่เนี่ยทำให้มันแบบว่า ไอไอไอตัวที่ที่โดนดูดไปน่ะที่โดนดูดกลับนรกไปอ่ะมันไม่ใช่นะผมก็คือเป็นมันเป็นอันนี้เฉยๆเขาเรียกว่าตัวตัวแทนมันอะแต่ที่จริงอะมันดึงดูดมาอยู่ในตัวร่างของเฟนชี่แล้วครับผมอืม ส่วนคุณพ่อ อ่ะคุณพ่อจากภาคแรกนะผมถ้าใครจำไม่ได้เนาะคุณพ่อคนนั้นก็ไม่ได้กลับมานะผมว่าบทแกก็เนาะเสียดายนะผมแก ตามที่ตัวละครบอกว่าแกติดโรคไอวาตายไปครับผมโอ้โหน่าเสียดายมากๆเนี่ยไม่ได้กลับมาครับผม แต่ในวันนี้ก็ได้ยังมีทางด้านของไม่ว่าจะเป็นสตอมรีที่มาว่าเป็นเอ่อแม่ชีคู่คู่เลยนะผมอ่าแล้วก็จะมีทางด้านของโซฟี่นะผมอย่าง แคทเธอรีนโรสดาวนี่ก็จะเป็น ในบทของเอ่อ อ่าจะพูดยังไงดีแบบเป็นคนรับใช้ใช่ไหมของคือเป็นตัวในเรื่องนั่นแหละคือเป็นคนที่คอย เรียนเรียนอยู่ที่สถาบันแห่งหนึ่งแล้วก็รู้จักกับเฟรนชี่ที่สนิทมากเลยนะผมแล้วก็แอนนาป๊อปเปเวลผมที่บทเป็นเคสนะผมที่เรียกได้ว่าก็รู้จักกับเฟรนชี่เหมือนกันนะเออนั่นแหละมันก็ ก็พูดอย่างนี้ก็ตัวละครก็เยอะอยู่แล้วนะผมโอ้โหนะผม ก็เรียกได้ว่ามันอาจจะเป็นอีกหนึ่งนิดนึงนะที่ผมว่าตัวละครเนี่ยถือว่าดีมากแต่อาจจะใส่เยอะไปนิดนึงนะเพราะว่าหนังผีมันเออจำกัดนิดนึงอะ แล้วก็ อ่าถามว่ามีอะไรไหมก็คือมีครับผมก็คือ การถ่ายทำฉากในภาคนี้ผมก็รู้สึกยังไม่ค่อยหลอนเท่าภาคที่แล้วรู้สึกว่าภาคที่แล้วมันหลอนกว่านี้เพราะว่าเอ่อด้วยโบสถ์เก่าใช่ไหมแบบเป็นสมัยสงครามอ่ะ โอ้โหแบบนั้นอ่ะมันอันนั้นอันนั้นก็อีกโอ้โหอันนั้นหลอนจริงคือแบบหลอนจริงๆเลยละสำหรับผมอ่ะโอ้โหหลอนจริงๆอ่ะคือแบบมันเก่าแล้วก็แบบว่าให้ความกลิ่นอายของแบบหนังสยองขวัญจริงๆอ่ะเออแบบนั้นอ่ะแล้วมันมีแบบโอ้โห อันนั้นหลอนจริงเออหลอนจริงๆ เนี่ย แล้วถามว่ามีอะไรไหมก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ชื่นชมผมก็คือการ ดีไซน์ผีที่เรียกว่าโอ้โหยังน่ากลัวเหมือนเดิมนะเออถึงแม้จะแบบตุ้งแช่อะไรต่างๆยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ไอตรงดีไซน์หน้าโคตรหลอนจริงๆเนี่ยเอออันนี้ดีไซน์จริงๆก็คือจะมีเนี่ยอ่าในภาคนี้มีหมาป่าด้วยนะเออมีหมาป่าเอ้ยไม่แพะดิเออแพะ นั่นแหละเออโอ้มีการใช้ ซี จี ไอ แต่เหมือนแบบยังไม่เห็นหน้าตัวตัวเป็นๆนะแต่ไอตัวแพะเนี่ยคือเหมือนใช้ความมืดกลบ ซี จี หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเออไม่เห็นตัวจริงๆนะอืม ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ผู้คุยรีวิวเท่านี้ครับผมอ่ะให้คะแนนเลยดีกว่าในภาคนี้นะผมผมจะให้คะแนน The Nun นะผมไปทั้ง สิ้น ภาคนี้ผมให้ไปเจ็ดเต็มสิบนะครับก็ลดจากภาคที่แล้วหนึ่งคะแนนนะผมก็ภาคแล้วผมให้ไปแปดเต็มสิบเลยก็เรียกได้ว่าภาคที่แล้วสนุกจริงๆผมก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องดีแล้วก็ความหลอนนี่ยกให้เลยแต่ภาคนี้อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะอืมครับผมโอเคมาพูดคุย spoil กันสักนิดนึงแล้วกันนะผมสำหรับเอ่อ The Nun ทู The Nun ทูเนี่ยจะเป็นเรื่องราวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะครับผมก็เรียกได้ว่า ในยุคเก้าอายุประมาณ ยุคห้าสิบนะผมเออช่วงนั้นก็ อยู่ในช่วงอันนี้พอดีเนาะเอ่อหลังจากสงครามแล้วเนาะอืม ก็ทางด้านของเฟรนชี่เนี่ยจะมาอยู่โอ้โห ไกลเลยนะรู้สึกว่าอยู่ไกลเลยนะสำหรับเฟรนชี่เนี่ยคือมาอยู่ที่นี่เลยฝรั่งเศสเลยนะ เออแล้วก็ทางด้านของเอ่อ ทางของซิสเตอร์ไอริสเนี่ยก็โอ้โหอยู่ไกลเหมือนกันนะจำไม่ได้ว่าฮังการีหรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้ว่ะเออขออภัยไว้ด้วยนะถ้าใครถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยครับเออนั่นแหละก็เฟรนชี่เนี่ยก็โดนผีสาปนั่นแหละเออยังแบบโดนครอบงำซึ่งถ้าไม่จำกัดออกเนี่ยมันจะเอาชีวิตนะผมซึ่งภาคนี้ที่มาของการที่ปีศาจเป้าหมายคือเอาดวงตาผมผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันคืออะไรนะเกี่ยวกับทางศาสนาคริสต์อ่ะผมก็พยายามจะอธิบายแต่ไม่เข้าใจจริงๆแต่คือมันจะเกี่ยวกับ คนคนหนึ่งอ่ะที่เขาต้องการเอาผีตัวนี้คือต้องการจะเอาตาดวงตาแห่งอะไรสักอย่างนี้แหละเออมาเพื่อ จะทำให้ตัวเองเป็นอมตะมีพลังอะไรประมาณนี้เออเหมือนเป็นที่เก็บพลังอ่ะไอตัวนั้นอ่ะเออเขาต้องการอะไรประมาณนี้ผมว่าอ๋อโอเคเข้าใจที่มาของปีศาจตัวนี้ว่าเออจะมาจะมาทำไมมาหลอกอะไรยังไงโอเคครับผมแล้วก็ ปีศาจตัวนี้ก็สุดท้ายเนี่ยก็ถูกจัดการได้โดยก็ยังถูกจัดการด้วยวิธีการเดิมนะก็คือเหล้าองุ่นก็ เอาง่ายๆเหล้าองุ่นก็เปรียบเสมือนกับโลหิตของพระเยซูเจ้าอะไรที่ที่ตามที่เขาบอกกันก็เหมือนในภาคแรกที่แหละที่เป็นโลหิตพระเยซูเจ้าที่จัดการได้หลังจากนั้นภาคนี้เกี่ยวกับเหล้าองุ่นแต่เหล้าองุ่นก็เปรียบเสมือนกับโลหิตของพระคริสต์เจ้านั่นแหละครับผมเออก็นั่นแหละก็ถ้าเอาง่ายๆใช้วิธีการเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นั่นแหละอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนของตัว แพะเนี่ยมัน ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่านะไอ้ที่ที่มันหลุดออกมาเออก็นั่นแหละ ที่ถ้าใครดูก็จะรู้นะสำหรับตรงเนี้ยอืม ส่วนของ อ่ะเข้า end credit เลยแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็คือตัดไปเนี่ยจะตัดไปที่ end credit เลยซึ่งเครดิตตรงนี้นี่น่าจะมีความสำคัญมากๆนะ น่าจะเป็นการเดินต่อไปสานต่อไปข้างหน้ากับจักรวาลหลักอย่าง The Conjuring ครับผมอย่างภาพยนตร์ Conjuring สี่ครับผมแน่นอนนะผมว่า Conjuring สี่นะผมก็น่าจะเป็นเรื่องราว ของ Ed และ Ed และ Warren Warren ครับผมก็เรียกได้ว่า ต้องมาดูผมว่าครั้งนี้เขาจะไปไขปริศนาอะไรเนื่องจากคุณพ่อ บาทหลวงนะผมก็ได้โทรมาหานะผมว่า จะมีเรื่องราวให้ช่วยอะไรหรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นนะผมว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรสำหรับเอ็ดและ วอร์เรนวอร์เรนครับผมเออต้องรอติดตามนะครับ เนี่ยผมรอดูเลย คาดการณ์ว่าน่าจะฉายปี ไม่ปีหน้าก็ปี สองพัน ยี่สิบห้าอ่าผมเดาไว้นะโอเคครับผมโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมมาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆครับผมโอเคก็วันนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมและใครที่ชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับวันนี้นะผมลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากร้านซอไหลแล้วก็ฝากข้าวปุ้นด้วยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ฝากเพื่อนๆไปติดตามอาเพจเมเจอร์ซีเพกโลตัสนครสวรรค์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สามารถทำบัตร M Gen M Pass ได้แล้วนะผมที่สาขานี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมก็ฝากร้านหมูจุ่มชิวๆด้วยครับผมก็เปิดให้บริการหกโมงถึงห้าทุ่มนะผมอยู่ใกล้ๆกับ เมืองเก่าเวสาลีเลยครับผมก็อยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอไผ่สาลีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ไปได้ครับผม แล้วก็วันนี้ผมว่ามีเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ